พี่เป็นคนที่เลือดลมแน่นใช่ไหมแน่นลมด้วย
อันนี้ใครแล้วใครไปปิดแอร์
อ๋อนี่ไง
อ๋อเขาปิดว่าจะเลิกแล้ว
มันไม่ร้อน
个性哦，想太多，烦恼太多了。
คิดเยอะ
กำลังจะเลิกไงก็เลยไม่รู้
เครียดเยอะ
ใช่ใช่
มันร้อนเพราะว่าคนเยอะ
第二，
ตรงนี้
ครับใช่
这边比较不痛，这边痛。
ตรงนี้เจ็บ
อันนี้มากกว่า
ตรงนี้ไม่เจ็บ
哎，最明显的。我这样子，他被我做的是很放心。
พอพูดอย่างนี้ก็รู้สึกสบายใจ เพราะว่าถูกแล้ว
你们都是这样转，其实弯这样子，
วัน
ตัวหมอจะต้องย่อลง
颈椎的肌肉不舒服，这样子
บิดข้างไปนิดนึง
再下去就不会了。
ไม่เอาอย่างนี้
对
ลงมากไปก็ไม่ดี
นิ้วโป้ง
而且你看哈，这边都没有动，你看
ไม่ขยับเลยนะคะ
เอียง
手都没有动，几乎都是腰还肚子这样，会放松。嗯，看到没有？
ลักษณะเหมือนจับตรงกราม
หายไปแล้ว
ใช่นี่คือ
อันนี้หายไปแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนไป45องศา
ยังไม่อยู่
มันก็จะได้ท่าแล้วก็ไอ้นั่นก็
好。嗯，
เป็นไงสัมผัสรสชาติแล้วเป็นไง
สุดครับ
สุด
ดูง่ายง่ายแต่ยากยากเลย
这是一种舒服的事，不是痛苦的。
对，一个马上爽。
对
เนี่ยท่านี้แหละ
กระแทกหลัง ยกขาข้างหนึ่งขึ้น
เนี่ยการ
来放松，呼吸看看。
ลองหายใจดูค่ะ
比较下去了。
ดี
ตัวของ
哦
ตัวของคนไข้ไม่หนีกันเลยใช่ไหมไม่ห่าง
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
你看他这个哈，先天的漏斗胸。
อันเนี้ยพี่เป็นเกิดมาพี่ว่าเป็น
ใช่ใช่ใช่ครับ
啊，他这个胃肠功能绝对不会好，而且甜的尽量少吃。
พี่ต้องอย่ากินเยอะ เพราะว่ามันทำพออบแบบนี้ทำให้กับการระบบย่อยพี่ไม่ดี
它也是一样，这个高度。
อันนี้สูงอันนี้ต่ำ
嗯。
所以我们先做这边低的
轻一点，那边重的。
ฝั่งอันนี้หนักกว่าก็ทำฝั่งเบากว่าเพราะว่าถ้าทำข้างที่หนักกว่ามันจะ
มันยุบ
好。
เหมือน
หลับฝันดี
สุดยอดครับ
这子你看，这个骨头动，你看听得出来，
对，
肌肉没拉，那动作很小。
กล้ามเนื้อไม่ได้ขยับเลยขยับแต่กระดูกอย่างเดียว
เห็นชัดไหมคะ
อยู่ที่ขาเห็น
有
ใช้พลังขา
ต้องใช้พลังกระแทก
有吧？比较下去了，
ลงไปแล้ว
ครับ
好，而且你看，这个都是寸劲，这是武术，你想的
วันนี้พอแล้วนะ
好了，
สุดท้ายละ
อากาศร้อนหมดแล้ว แต่ที่เหลือเดี๋ยวผมเหยียบปากคอให้ แบบโบราณสาร
เหยียบ
อาจารย์บอกว่าหลังจากที่可以我们说我们整骨了以后，我们要加，比如我们有什么切，比如
你不用学这招，你永远。